สวยเนี่ยเลี้ยงได้สวยมากเลยเนี่ย หอยเชอรี่สีทอง
โอ้ย
เดี๋ยวไปอัดเสียงเอาเองได้ไปไล่ถ่ายรูปมาดูหอยดูอะไรเนี่ย แสดงว่าพี่เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ได้ดีนะ เอ๊ะเลี้ยงเก่งนะถ้าเลี้ยงได้ขนาดเนี้ย
อ่า ถ้าผมรู้ว่ามันจะนั่นผมก็นั่นอยู่ผมกลัวขายไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่พี่ตลาดอ่ะมันเราต้องทำอย่างผมนี่แหละค่อยๆเปิดไปแต่ถ้าผมไม่หอยเยอะๆผมก็เปิดได้หลายวันเงี้ยอันนี้ผมเปิดได้อาทิตย์ละครั้งใช่ไหมล่ะอย่างเมื่อเช้าผมขายไปหลายโลนะ เมื่อเช้าเนี้ย แล้วคนซื้อไปโคราชก็ต้องสองสามโลนะ แต่นี้หอยผมก็ล่อยหลอล่อยหลอไปเรื่อยไงแต่ถ้าพี่ทำได้อ่ะ รุ่นหนึ่งพี่ได้สัก กะเอากี่พันนะอยากได้เงินเท่าไหร่พี่ก็เลี้ยงแค่นั้นอ่ะ เห็นไหมนะ เพราะผมถ้าผมอยู่อย่างเงี้ยผมก็มารับซื้อได้อยู่แล้วเพราะผมขายตลอดถ้าหอยเราเยอะเราก็เพิ่มไปสองวันใช่ไหม ก็ดูแต่ผมขายใช้เวลาเท่าไหร่แปดกล่อง จริงๆก็ผมมาเยอะกว่านั้นก็ได้แต่ว่า
หัดเขากินก่อนนะเนาะ
โอ้เดี๋ยวนี้ติดกันแล้วนะ มันอร่อย
บ้านยังไม่รู้จักกินเลย
ถามไอ้
เดี๋ยวนี้คนห่างน้ำกินแล้ว
ถามใจเลยถามไอ้พวกบอกว่าเอาไปทำอะไรกินบอกผมไม่รู้จะทำหรือทำไม่เป็นนี่วะ
โอ้ยได้ได้ ยกใส่ มาซื้อหอยก่อน เดี๋ยวถ่ายไปเงี้ยเดี๋ยวไปกันเอง นะถ้ามีพัดลมปิดอย่างเงี้ยได้เจ๋วเลย เดี๋ยววางเรียง
ตายใหญ่
เดี๋ยวตังโอนให้เด้อ โอนบัญชีได้ไหม ไม่มีเงินสด